การจากไปนี่เป็นความจริงเป็นอริยสัจเป็นธรรมะข้อที่หนึ่ง มื้อนี้พี่น้องบ้านดอนชี่นะ สายธรรมของพระอาจารย์ ตั้งแต่ก่อนไปสนทนาอยู่บ้านย่ายนะ ได้ความรู้หลายหลาย เขาเบิ่งเขาติดตามเขาก็ถามไทยเขามาเป็นประโยชน์มากเลยเป็นธรรมดาที่ที่คนต้องตายแต่ก็บ่ธรรมดาเด้ สำหรับพระอาจารย์เป็นเรื่องใหญ่อยู่ เพราะว่าพอเมื่อเขาตายไปแล้วเนี่ยเบิดโอกาสที่จะทำความดีเบิดโอกาสที่จะได้อยู่กับลูกกับหลาน ที่เขาเอิ้นว่าเบิดบุญเบิดบุญนั่น คือเบิดโอกาสทำบุญนั่นนะ แม้แต่โอกาสจะได้ม่วนซื่นทางโลกก็เบิด ฉะนั้นแล้ว ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่คือเฮาทั้งหลายนี่ ต้องมาวิจัยเดี๋ยวต้องมาคิดล่ะ พอเฮาว่าอายุยืน มื้อนี้ คุณพ่อบุญมี บุญมีนี่บ่ธรรมดาผู้พามากก็ต้องเอาบุญมาได้อาจารย์ก็ได้ก็ต้องบุญกองได้พามา โชเฟอร์บุญกอง พามาหาพ่อบุญมี ฉะนั้นมื้อนี้ทุกคนมีบุญเป็นกองมาปรารภ ฟังเด้อบันเด้อ คนเฮาเนี่ยก่อนสิตายจะมีกรรมอยู่สี่อย่างที่จะปรากฏขึ้นประการที่หนึ่งเอิ้นว่าครุกรรมกรรมหนัก ครุกรรมคือกรรมหนัก กรรมนี่คือการกระทำทั้งฝ่ายบุญและก็ฝ่ายบาป ฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศล เวลาใกล้จะตายครุกรรมนี่จะมาปรากฏ จะมาเพิ่นให้เฮาทำกรรมดีกรรมดีทำได้หลายทำบุญใหญ่ๆได้บวชได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาได้นั่งวิปัสสนา ก่อนสิตายนี่ครุกรรมกรรมหนักสิมาประการที่สอง อาสันนกรรม คือกรรมจวนเจียนเมื่อใกล้สิตายพ่อ มันจะเป็นภาพปรากฏเป็นนิมิตหมายเป็นหยังก็แล้วแต่ที่เฮาทำไว้ อาสันนกรรมคือกรรมจวนเจียนเมื่อใกล้จะตาย ตรงนี้จะดึงจิตเข้าไปจะเป็นตัวตัดสิน อันที่สามอาจินกรรมอาจินกรรมคือกรรมที่เฮาทำอยู่ตลอดเป็นอาจินนะนะพ่ออย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องหรือคุณพ่อเฮานี่คุณพ่อบุญมีเฮานี่ คุณพ่อบุญมีเขาวัดฟังธรรมนี่เขาวัดฟังธรรมเป็นอาจินทำบุญตลอดเนี่ยมีบุญมีกุศลเป็นอาจินกรรมเวลาการจะตายกรรมนี่จะมาปรากฏที่ทำประจำมานะพ่ออาจินกรรม กะตัตตากรรมคือกรรมที่เป็นกลางๆกรรมที่เป็นเบาๆ บ่มีเจตนาแห้ง สี่อย่างนี่สิปรากฏเวลาเฮาสิตาย บ่แม่นว่าบัดสิตายจังฟังเทศน์ไปสวรรค์เอาก็ได้ดอกบ่แม่นเด้อเว้าแนวนั้นประมาทกฎแห่งกรรมเพิ่นซื่อสัตย์เพิ่นก็บ่ได้ไป หลงสนเฮาง่ายๆเด้ ดังนั้นแล้วทั้งกรรมหนักทั้งกรรมจวนเจียนครุกรรมอาสันนกรรมอาจินกรรมกรรมที่ทำประจำหรือว่ากรรมเบาๆก็แล้วแต่ ให้อยู่ในกรรมดีทั้งเบิดให้อยู่ในความดีให้อยู่ในกรรมดี เวลาจะสิ้นใจ กรรมดีนี่สิมาเป็นภาพนิมิตให้เฮาดึงจิตเฮาไป ก่อนสิตายจิตผ่องใสย่อมไปสวรรค์ ก่อนสิตายถ้าจิตเศร้าหมองย่อมไปสู่ทุคติไปสู่แดนแห่งความทุกข์ถ้าจิตมีสุขผ่องใสไปสู่สุคติไปสวรรค์ไปเกิดเป็นมนุษย์อันใดก็ว่าไป ดังนั้นแล้ว ย้อนมาเบิ่งโตเฮาคุณพ่อของเฮามีราตรียาวนานคุณพ่อบุญมีสายสีมีราตรียาวนานสำหรับผู้เฒ่าโบราณพระอาจารย์บ่ห่วงปานใด เพิ่นอยู่ในศีลกินในธรรมเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าสำหรับรุ่นใหม่คือเฮารุ่นกลางๆก็แล้วแต่ทุกๆคนล่ะตอนนี้ เอาสมมติสมมติว่า ถ้าเวลา ของความตายมาถึงเฮาตอนนี้มื้อนี้มื้อแลงนี่ ชั่งน้ำหนักเบิ่งแล้วบุญกับบาปเฮาตอนนี้อันใดมันหลายกว่ากัน คล้ายๆว่าพอจะมีบุญ นำตัวเองไปสวรรค์ไหม นำดวงจิตไปกุศลไปสวรรค์หรือไม่ ชั่งน้ำหนักได้บ่ ดังนั้นแล้วจงเอาเหตุการณ์เอาความตายของพ่อนี่มาย้ำคิดย้ำทำวันนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์วัดป่าโนนคำสมบัติมา มาบอกสมบัติอันวิเศษของพระพุทธองค์คือให้พิจารณาความตาย ให้พิจารณากายของเฮาเบื้องชีวิตเฮาที่ผ่านมา ชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบเมื่อรอบความตายมาถึงเราอย่างแน่นอนไม่มีใครหลีกลี่หนีได้ พิธีกรกับอ่านประจำย่ำเข้าไปนั่นความตายนี้ไม่พ้นไม่มีใครหลีกลี่หนีได้ไม่ว่าพระเถรเณรชีก็ว่ากันไปไม่ว่าว่าอยู่นี่ก็สิตายกันแต่ว่าหันจักเมื่อใดก่อนถึงเวลานั้นยังมีโอกาสที่จะปรับปรุงแก้ไขยังมีโอกาสที่จะเตรียมตัว นะอย่าประมาทเด้อว่ากะสิตายจังฟังเทศไปสวรรค์เอาดอกก่อนจะสิสวดมนต์เอาดอก ถ้าไม่เคยทำยังไงก็ทำไม่ได้พระอาจารย์เคยไปเยี่ยมคนป่วยคนหนึ่ง ไปโดยบังเอิญเขาบอกว่าโอ้ครูบาอาจารย์มาว่าเป็นญาติพี่น้องเฮาไปเยี่ยมแน่ไปเยี่ยมแน่ เพิ่นอาการหนักแฮงโรงพยาบาลบ่รับแล้วเอากลับมานอนอยู่บ้าน ไปจังได๋นอบ้านลองไปเบิ่งก่อนหน้าว่าซั่นคันนิมนต์แล้วก็ต้องปฏิเสธบ่ได้พอเข้าไปเยี่ยมแล้วไม่เป็นดังที่คิด มีอาการกระวนกระวายดิ้นทุรนทุรายบ่ได้ว่าเห็นพระแล้วสิเป็นบุญได้แม่ ปวดแฮงเจ็บแฮงทางในนั่นบ่เคยภาวนา บอกจังได๋ก็บ่ฟังบอกจังได๋ก็บ่ฟังหลงสติไปเลย โอ้สังเวชใจแฮงอาจารย์แบบ สะท้อนคำสอนของพุทธองค์แฮงนี่บ่ จังเพิ่นว่าให้เฮาภาวนาให้สมาธิให้มีสติเนาะพ่อฝึกจิตฝึกใจไว้ พอถึงเวลาสุดท้ายแล้วเฮาสิมีกำลังมีกำลังต่อสู้กับสิ่งนั้น เวลาใกล้สิตายเด้อมันสิมีภวังคจิตหูนี่ก็สิดับไป ตาก็สิพร่ามัวบ่เห็นจมูกก็สิบ่ได้กลิ่นลิ้นก็สิบ่ได้รู้จักรสชาตินะ มันสิร่างกายนี่ก็สิบ่จักกินร้อนอ่อนแข็งแต่ว่าจิตยังอยู่ในภวังค์อยู่ นี่นี่ช่วงนี้ ช่วงนี้กรรมอารมณ์จะปรากฏเป็นภาพไหลขึ้นมาคือเฮาเบิ่งหนังเบิ่งทีวีนี่บาดทั้งอดีตและปัจจุบันไหลอันนี้ยังไม่ชัดกรรมอารมณ์นี่ยังไม่ชัดมีทุกคน เห็นไหมเวลาไปเยี่ยมคนป่วยเขาก็จะเผลอพูดไปคนเดียว มารับแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ตกอกตกใจกรรมอารมณ์ ต่อไปอีกประการที่สองจะเป็นเป็นกรรมนิมิตทีนี้เป็นกรรมนิมิตมาบอกอันนี้จะเป็นชาติปัจจุบันเราเคยทำกรรมอะไรไว้ทั้งดีทั้งชั่วเคยบวชพระเคยสวดมนต์บ้านั่งวิปัสสนากรรมนิมิตเคยใส่บาตรตอนเช้าขันที่เราใส่บาตรภาพผ้าเหลืองก็จะลอยมาพระพุทธองค์ก็จะเปล่งรัศมีกรรมนิมิตฝ่ายดี ก็จะปรากฏ คนป่วยก็จะนอนนิ่งสงบหรือไม่ก็ยิ้มมีอาการที่ไม่ตึงเครียดไม่กระวนกระวายเหมือนที่อาจารย์ไปเยี่ยมเมื่อผ่านมาแต่ถ้าตรงกันข้ามเคยทำกรรมที่เป็นบาปเอาไว้ก็จะปรากฏ สมัยครั้งพุทธกาลเขาจะปรากฏกรรม ร้องแบบ สัตว์ที่เขาไปฆ่านะทำอย่างนั้นเลยแบบออกอาการอยู่นั้นไม่ตายสักทีกรรมมาเลี้ยงเอาไว้เป็นนิมิตเขาจึงบอกว่าเวลาใกล้จะตายเนี่ยจงให้นิมิตที่สงบให้อารมณ์ที่สงบ เวลาไปเยี่ยมคนป่วยให้ทุกคนมีความสงบ ค่อยพูดค่อยจาค่อยสนทนา พยายามพูดคุยในเรื่องบุญที่คนป่วยเคยทำเอาไว้ที่เราเคยไปทำร่วมกันให้เขาระลึกได้เพื่อจะเป็นกรรมนิมิตที่ดีส่งในจิตสุดท้ายแต่นั่นก็เป็นผลที่ ยังไม่ใช่โดยตรงแต่ถ้าเราทำไว้เองเนี่ยไม่ต้องให้ใครมาคอยบอก กรรมนิมิตที่ดีจะปรากฏขึ้นจะปรากฏขึ้นยิ้มสงบอยู่ มีอุบาสกคนหนึ่งครั้งพุทธกาล เวลาเขาป่วยอยากฟังพระเทศน์นิมนต์พระมาเทศน์ให้มาสวดมนต์ให้ฟังหน่อยเหมือนที่พระคุณเจ้ามาวันนี้ มาเทศน์ให้ฟังยังยังไม่ตายนะ ฟังเทศน์ขอฟังเทศน์ลูกๆก็นิมนต์มาเพราะจะเคยเข้าวัดอยากฟังพระคุณเจ้าสวดมนต์ก็มานั่งแล้วก็สาธยายสวดมนต์สวดมนต์ไปในขณะที่สวดมนต์ไปเนี่ยเทวดามารอรับแล้ว จาตุมมหาราช ดาวดึงส์ยามาตุสิตานิมมานรดีประนิมมิตสวัสดีเทวดาหกชั้นมารอรับ อุบาสกคนนั้นเคยภาวนาเคยทำสมาธิมองเห็นเทวดาอยู่ข้างบนเทวดาแต่ละชั้นนั้นก็ จะแย่งกันเพื่อจะให้อุบาสกคนนี้ไปอยู่ชั้นตัวเองมารับเพราะเขามีบุญมากต่างคนต่างมารับ ไปกับข้าพเจ้าไปกับพระเจ้าเขาเขาก็บอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนพ่อก็ยกมือขึ้นหยุดแต่มันเป็นการที่มนุษย์กายหยาบ บอกให้พระหยุดแต่ในดวงจิตคุยกับเทวดาบอกให้เทวดาหยุดเรากำลังฟังสวดมนต์อยู่พระคุณเจ้าสวดมนต์อยู่พระก็นึกว่า อุบาสกบอกให้หยุดก็หยุดสวด นี่มนต์มาสวดอะไรบอกให้หยุดสักพักหนึ่งก็สวดต่อไปอีก สวดไปสักพักอีกเทวดาก็ส่งเสียงแซวขึ้นมาอีกก็บอกหยุดอีกหยุดไปหยุดมาพระก็เลยกลับพอกลับไปที่วัดลูกก็เลยถามพ่อพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า บอกให้ลูกนิมนต์พระคุณเจ้ามาสวดมนต์ให้ฟัง ทำไมพ่อบอกให้หยุดเดี๋ยวบอกให้สวดเดี๋ยวบอกให้หยุด พ่อก็เลยบอกว่าไม่ได้บอกให้พระคุณเจ้าหยุดพ่อบอกเทวดาให้หยุด อะไรพ่อจริงๆเทวดาทั้งหกชั้นมารอรับพ่อเอาราชรถมา ลูกยังไม่ต้องเชื่อนะไปเอาพวงมาลัยมาแล้วพ่อจะเสี่ยงทาย จะโยนขึ้นไปข้างบนถ้าพวงมาลัยไปคล้องที่ราชรถของเทวดาชั้นไหนพ่อก็จะไปชั้นนั้นพิสูจน์พิสูจน์นั้นลูกก็นำพวงมาลัยมา อุบาสกอธิษฐานจิตก็โยนพวงมาลัยขึ้นไป คล้องที่ราชรถของเทวดาลูกๆก็เห็น พวงมาลัยลอยอยู่บนฟ้าไม่ตกลงมา ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพ่อมีบุญจริงๆมีสมาธิจริงอันนี้คือ กรรมนิมิตที่ชัดเจน ต่อไปเป็นคตินิมิต คือที่ไปแล้วทีนี้ที่ที่เราจะไปเกิดอย่างเช่นว่าจะไปเกิดเป็นนางฟ้าก็จะเห็นวิมานเห็นชฎาเห็นเครื่องทรงต่างๆหรือจะเกิดเป็นมนุษย์ก็เห็นที่ที่จะไปบางคนก็ไปจุติในท้องก็เห็นภาพท้องคนเป็นคตินิมิต ดังนั้นกรรมสี่อย่างที่จะพาไปคือหนึ่งก็รู้กรรมกรรมหนักสองอาสันนกรรมกรรมจวนเจียนเมื่อใกล้จะตายเหมือนคนป่วยที่พระอาจารย์ไปเยี่ยมนะทุรนทุราย สามอาจินกรรมกรรมที่ทำเป็นอาจินถ้าเป็นฝ่ายดีฝ่ายกุศลก็จะ ทำบุญแล้วก็จะนำเราไปแล้วก็สี่กัตตตากรรมกรรมเบาๆไม่มีเจตนาส่วนที่ที่จะพาไปนั่นคือกรรมอารมณ์อารมณ์ปรากฏเป็นภาพนิมิตอันนี้ยังป่วยไม่หนักแต่ว่าถ้าหนักลงไปอีกจะเป็นกรรมนิมิต สิ่งที่เราทำไว้ในปัจจุบันชาติที่ปรากฏ ต่อไปก็จะเป็นคตินิมิตคือที่ที่จะไป หูไม่ได้ยินเวลาคนตาย ตาพร่ามัวกายไม่ตอบสนองแต่ดวงจิตอยู่ในภวังค์ ตรงนี้แหละพุทธบริษัททั้งหลายถ้าเราเคยภาวนาทำสมาธิมันจะมีภวังค์ของสมาธิมีภวังคจิต ถ้าคนเชี่ยวชาญในสมาธิก็จะเข้าฌานในตรงนี้ไปเกิดเป็นพรหมโลก ไม่ตกนรกไม่เป็นเทวดาไม่ลงมาเกิดในภวังคจิตเข้าสมาธิไปตามลำดับของฌานชั้นนั้นๆ แต่ถ้า เป็นลูกของพระศาสดาผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์เคยภาวนาเคยฟังเทศน์ ทราบว่าต้องพิจารณาไตรลักษณ์ต้องพิจารณาอริยสัจเขาก็จะเข้าสมาธิเจริญสติกำหนดเข้าไปสู่ภวังค์นั้น นาทีสุดท้ายนี่คือนาทีทองแล้วเอาสมาธิในภวังค์นั้นพิจารณาไตรลักษณ์ พิจารณาร่างกายเกิดแก่เจ็บตายสังขารไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างมีการปล่อยมีการวางรวบรวมบุญบารมีเกิดธรรมะขึ้นแล้วก็จะบรรลุธรรมในขณะตาย มีเยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นเมื่อความตายนี้ไม่พ้นจะทำอย่างไรอันนี้คือโจทย์ของเราในวันนี้ ทุกชีวิตมีความตายเป็นที่สุดรอบ วันนี้รอบของคุณพ่อถึงแล้วแปดสิบกว่าปี การันตีตัวเองได้ไหมว่าเราจะได้กี่สิบปี ไม่ได้เพราะไม่มีเครื่องหมายความตายไม่มีเวลาไม่ไม่รู้สถานที่ไม่รู้เวลาไม่มีเครื่องไม่รู้ที่ไปไม่รู้อาการว่าจะตายแบบไหน ย้ำคิดย้ำทำนะพุทธบริษัททั้งหลาย ดังนั้นเมื่อได้ทราบแล้วว่าความตายมันเป็นสิ่งที่ที่น่ากลัว หนีไม่ได้ทำไงล่ะเสือดุยิ่งเข้าใกล้พิจารณาเลย สี่อย่างในเมื่อกรรมนิมิตจะพาไปคตินิมิตจะปรากฏ เราก็ทำกรรมดีทำนิมิตดีเป็นคนดีสีงามจิตใสใจสะอาดถึงเวลาจะตายไม่ต้องรอให้ใครมาส่งส่งตัวเองด้วยบุญด้วยบารมีด้วยความดีกุศลเพียรสร้างความดีใน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวิจัยตนเอง โอ้ มาเทศบันดอนซี่มีมีนักเลงหนาห่านด้วย <laughs> โอ้ยบุญกองเอ้ยจะไปบอกใครเขาฟังเนาะบานมากัดกันใส่นักเลงหนาห่านอาจารย์หยุดอ่ะปกติก็มีคนตีกันนะนะ <laughs> มาบ้านนี้ <laughs> มามาตีกัน ไปจากคนแล้วเนี่ยเนี่ย สุนัขก็ไปจากคน มีข้าวกินเพราะเคยทำบุญไว้แต่ไม่รักษาศีลไม่มีศีล ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แต่ก็อยู่ใกล้มนุษย์แต่ก็มีข้าวกิน เคยทำบุญเคยเลี้ยงข้าวเพื่อนเอาไว้ บ่อึดเข่านี่เบิ่งโตได้กินดีกว่าเฮามันบ่ล่ะแนวดีๆเจ้าเจ้าหน้าดีๆเข้าหักโอ้ยตัวละหมื่นตัวละแสนก็มีอย่าไปออนซ่อนด้วยนะแต่ทำไมไม่ได้เป็นคนเคยฉุกคิดไหม เขาเหล่านั้นก็ เคยเป็นมนุษย์มาก่อนเคยให้ทานเคยทำบุญไว้แต่ไม่รักษาศีล ศีลเนี่ยจะทำให้เป็นมนุษย์ จะดีจะจนก็แล้วแต่ถ้ามีศีลได้เป็นคนแน่นอน ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายพุทธบริษัทเราทำบุญมาน้อยก็ตามมากก็ตาม ต่อไปนี้การพลาดไว้ ประกันตัวเองไว้ด้วยศีลนะจะได้เกิดเป็นมนุษย์ และถ้าเป็นมนุษย์ ที่ ได้ฟังธรรมได้สวดมนต์ยินดีในพระธรรมก็จะเจอพุทธศาสนาอีก อธิษฐานจิตเอาไว้ นี่แหละ ถึงอยากจะบอกว่าเมื่อนี้พี่น้องมีความใคร่ในการฟังธรรม ก็เลยมาบอกว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาก็จริงแต่ว่าก็บ่เป็นธรรมดา ชีวิตหลังตายเป็นชีวิตที่น่ากลัวมากๆเลย คือเฮานั่งอยู่ตอนนี้นี่ตอนนี้ผีกำลังออกนี่ภพภูมิเปรตสุรกายกำลังออกส่วนเส้นส่วนเส้นนี่ถ้ามีตาทิพย์มองเห็นหมดเลย ช่วงมืดเสาล่าวเพิ่นว่าหน้าแม่ช่วงเปลี่ยนภพภูมินี่ช่วงนี้ กับก่อนสิแจ้งครับนี่ช่วงนี้ล่ะ เฮาเนี่ยบ่เห็นบานเห็นแต่คนแต่ในอีกโลกนึงเนี่ยมีเยอะมากมายเลยมีทุกเดินหิวโหยอยู่ถือทรมานมีไฟลุกขึ้นตั้งแต่กระเล็บย่าออกสินะกลางวันเป็นเทวดากลางคืนเป็นเปรตก็มีเขาเหล่านั้นพลาดจากการเกิดเป็นมนุษย์ ฆ่าตะเล่นตะเพิ่นฆ่าตะมวน มีเหมือนเราหมดเลยมีเงินมีหน้ามีไฮมีเงินมีทองของขาวแต่บ่ได้ทำบุญฆ่าตะมวนแต่เพิ่น เวลาตายไปก็ซอยบ่ได้กรรมที่ทำไว้เองดังนั้นชีวิตหลังตายคือชีวิตที่รับผลในการกระทำในตอนเป็นที่เป็นมนุษย์ในสายเป็นมนุษย์ ตายไปแล้วหมดโอกาสที่จะทำรับผลอย่างเดียวถ้าเทวดาก็รับผลในความเป็นสุขเสวยสุขสุขโดยถ่ายเดียวมีแต่ความสุข ถ้าเป็นภพภูมิความทุกข์ก็ทุกข์อย่างเดียวบ่มีสุขแต่มนุษย์เนี่ยเป็นภูมิกลางๆมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์และก็สร้างได้เยอะด้วย สร้างได้ เยอะแต่มองไม่เห็นตายไปเห็นหมดแต่สร้างไม่ได้ รับผลอย่างเดียวเอาอันไหนละบาด เอาปัจจุบันนี่เนาะเนี่ยตอนนี้ทุกคนพุทธบริษัททั้งหลายเข้าสร้างบุญได้หลายหลายตอนนี้เด้ออาจารย์สิบอกให้ มีพระรัตนตรัยอันประเสริฐเลิศล้ำ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหนือเศียรเกล้าขอให้พี่น้องทั้งหลายจงก้าวเข้าสู่ศีลก้าวเข้าสู่ธรรม ก้าวเข้าหาความดีวิจัยตนเอง ให้คิดซะว่าถ้าความตายเกิดขึ้นกับเฮาเมื่อแลงนี่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่อาทิตย์หนึ่งหนึ่งเดือนข้างหน้านี่ เฮาสิไปจั่งใดหลังตายแล้ว เฮาสิมีบุญพอได้ใช้บ่ ม่วนมาหลายเด้อเด้อพี่น้องทั้งหลายเพลิดเพลินมาหลายแล้ว สิ่งเหล่านั้นทิ้งไว้กับโลกเบิด พระอาจารย์มาต่อไปนี้เป็นคนดีสีงาม ตั้งมั่นในความดีซะ มื้อนี้เอาเอาการตายของพ่อคุณพ่อบุญมีนี่ มาเป็นเครื่องระลึกเป็นอนุสติ ผู้ใดระลึกถึงความตายอยู่เนี่ยมันสิบ่ประมาท เมื่อคิดถึงความตายสบายนัก มันตัดรักตัดหลงในสงสาร บรรเทาโมหันในขันธสันดานเกิดอาถรรพ์หายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ หมายความว่าคือถึงความตายแล้วก็คือถึงพระธรรมของพระศาสดา บาดนี้เฮาก็สิตัดรักตัดหลงอันใดหลงอันใดเนี่ยก็สิตัดออกไปโอ้ยเฮาสิตายแล้วเกิดอาถรรพ์ในการสร้างความดีบาด เมื่อนี้บ่ได้แล้วก็เฮ็ดดีทอนตัวบาดมันสิได้ไปดี มันสิได้มาเกิดดีก็สิได้เกิดดีแม่นบ่ให้ทานก็ต้องมีศีลแต่ศีลบ่มีก็คือต้องมันกัดกันบางหันติ ไปจากไสนั่นน่ะซอยบ่ได้เด้อ ตีเอาหาเอาแต่แท้ก็ญาติเจ้าของหมุนเวียนมา แม่นเบิด ทุกคนที่มาพบเจอกันไม่ใช่บังเอิญเคยเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งหมดเลยจงมีเมตตาต่อกันแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เนี่ยได้ฟังพุทธพจน์นี่อาจารย์ก็บ่กล้าหายบ่กล้าฆ่าตีแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลาย พี่น้องเจ้าของเฮาทั้งหลายที่มาค่ำคืนนี่คือกันเป็นพี่น้องกันเด้อเป็นพี่น้องพระอาจารย์เฮาเป็นญาติของพระรัตนตรัย พระอาจารย์เป็นลูกของพระศาสดาเป็นตัวแทนพระองค์ก็เลยมาบอกว่าชีวิตหลังตายนั่นมันน่ากลัว ต้องเฝ้าทำเฝ้าแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้ยังทันอยู่ เอาได้ฟังเทศแล้วเรื่องความตายแล้ว อันที่ผ่านมา ก็ผ่านไปแก้ไขบ่ได้แต่ตอนนี้ต่อไปจะทำแต่ความดีอันใดบ่ดีก็สิหยุดก็สิละสิสร้างแต่ความดีเพราะได้เป็นที่อาศัยไผ่เพิงปัจจุบันก็มีสุขต่อไปก็ได้เพิ่งพาอาศัยไปเกิดอีกชาติหน้าก็ได้ใส่สามต่อผล ไม่มีอะไรเสียหายแต่ถ้าทำชั่วทำไม่ดีล่ะปัจจุบันก็เป็นทุกข์ตัวเองเป็นทุกข์มีโทษ ในครอบครัวก็เป็นทุกข์สังคมก็เป็นทุกข์ ไม่มีสุขเลยตายไปก็เสวยทุกข์อีกไปเกิดอีกเศษกรรมก็ยังตามไปอีก อย่างเช่นคนที่มีโทสะเป็นเจ้าเรือนโทสะเป็นอารมณ์สุนัขที่มันกัดกันนะ ตายด้วยอารมณ์นี้ตกนรก ไฟนรกเผาไหม้ไปด้วยโทสะตกนรกเศษกรรมของสัตว์นรกมาเกิดเป็นสัตว์ที่มีพิษ ใครเห็นก็ฆ่าทีนี้ จะรู้ไม่รู้ก็ตามกลัวจะมากัดตะขาบแมงป่องงูเลื้อยมาตอนนี้เสร็จแน่นอนใช่ไหม เพราะกรรมที่ไปฆ่าไปตบไปตีไปต่อยไปโทสะเขานั่นคือเศษกรรม เพราะอะไรเพราะเขาทำไว้เอง มันรับหลายต่อ พระอาจารย์นี่บอกว่าเมื่อทราบแล้วเราก็มาสร้างความดี รับเยอะเหมือนกันได้เกื้อกูลพระพุทธศาสนาได้ทำบุญได้อุทิศให้พ่อแม่พี่น้องเราก็ได้ ครูบาอาจารย์ก็ได้ปัจจัยสี่ดำรงชีวิต เกื้อกูลพุทธศาสนาพี่น้องก็มีความสุขเราก็ได้บุญไม่มีอะไรเสียหายเลยบารมีก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เนาะพี่น้อง ด้วยความเป็นห่วงด้วยความฮักแพงมื้อนี้มาเยี่ยมมาหามาเจรจานำ ใช่ละผู้สิคุยกับพระอาจารย์มาสิถามได้บาด ให้คุยกับพระอาจารย์แม้เรื่องของบุญเรื่องคนตายเรื่องทำบุญให้คนตายทุกเรื่องในชีวิตเฮาตายแล้วสิไปจังไดมื้อนี้คิดย้านคิดอันนี้สิเฮ็ดจังไดเนาะอาจารย์สิภาวนาบทใดมื้อนี้พระอาจารย์ขอเป็นตัวแทนเป็นลูกพระองค์มาบอกมากล่าวมาเจรจาคุยนำยับลงมาหาแล้วก็คุยนำอาจารย์นั่นติล่ะ สิเป็นนางเว้าเทิงเฮือนผู้เดียวเนาะเฮาก็ร้อยหนีเท่านั้นแหล้ว <laughs> อันนี้บ่กล้านี่นับไปเบิดได้นี่ บ่โดนหรอกบ่ทันพอหิวข้าวหรอก คุยนำพระนั่นติล่ะพ่อเป็นจังได เป็นแต่ภาวนาดีเนาะนั่งมือประสานกันนิ่งเลย อุบาสกอุบาสิกาคือผู้นางไก่ สิเป็นหยังไก่แท้จังว่าเอิ้นเขามาเอิ้นเขามาไกลๆกัน ถ้าบ่บุญพ่อใหญ่เฮาบ่ได้พ้อกันนี่เนาะ อยู่ซื่ออาจารย์มาก็สิคุยนำ สองสาม คนนี่ติ มื้อนี้บุญนำมาเจอกันอาศัยเหตุตรงนี้ นี่เด้อประโยชน์ของการมาสวดการ สวดมนต์แลกกันนี่คือการได้ฟังธรรมสวดมนต์นั่นได้บุญเป็นกิจกรรมแห่งบุญ แต่ว่าลำพังบุญนั่น คราวเดียวก็เบิด คือเฮาดีใจนี่คือเฮ็ดนาเนี่ยเอาเฮ็ดเบิดปีก็กินปีต่อปีแม่นบ่ก็ต้องเฮ็ดนาปีหน้าอีกเกิดฝนแล้งล่ะ ยังยังไม่พอบุญยังดับทุกข์ไม่ได้ต้องสร้างกุศลฉะนั้นการฟังเทศน์นี่เป็นกุศลเป็นความฉลาดทางจิต โอ้ยกุศลนี่กินยาวเลยขึ้นฮอดพรหมโลกยี่สิบชั้นพุ่นยาวเศษของกุศลก็ยังได้กินต่อไปอีก เฮามาสร้างกุศลสร้างความฉลาดทางจิตดังนั้นแล้ว พระอาจารย์มาหามาหอเนี่ยก็มาเว้ามาคุยมาเจรจามาสนทนากัน คันไปเทศน์หม้องอื่นคือธรรมะอยู่ใกล้ๆเพิ่นก็ถามบ่ได้เด้คนมันหลาย มื้อนี้เปิดโอกาสแล้ว อย่าให้โอกาสนี่มันหลุดลอดไปหายไปมีอันใดจะสนทนา เรื่องของบุญเฮ็ดให้พ่อเฮาก็ได้เรื่องโตเฮาก็ได้ สร้างเบิ่งแล้วบ่น้ำหนักในใจเป็นตาได้ไปสวรรค์อยู่บ่ สิ่งมันจะเดินทางไหนอยู่นี่ฮะ บ่ยากยังทัน ยังทัน บ่ต้องขอถามได้เลยผู้เก่าหรือผู้ใหม่นี่